สวัสดีครับ ก็ขอยินดีต้อนรับทุกท่านมิตรรักแฟนมือถือทุกคนนะครับผม วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาเปรียบเทียบ เจ็ด มือถือราคาไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับ ก็ขอฝากพี่ๆนิดหนึ่งนะครับผม พี่ๆคนไหนนะครับ เข้ามาดูก็กดไลค์กดติดตามให้คลิปผมหน่อยนะครับนะ เพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปอีกนะครับ โอ้ ต้องบอกว่าคลิปนี้ก็ทำมา สองถึงสาม วันนะครับพี่ๆ อ่ะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมกันเลยครับ มาตัวแรกนะครับผมก็จะเป็น Realme สิบสอง Pro Plus ห้า จี นะครับผม เปิดตัวครั้งแรกนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม โดยราคาเปิดตัวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ตัวต่อไปนะครับผมเป็น Samsung Galaxy เอ ห้าห้า นะครับผม เปิดตัวครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ออกมาด้วยราคาเปิดตัวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ และก็มาที่ตัวที่สามนะครับ Infinix Zero สี่ศูนย์ ห้า จี นะครับผม เปิดตัวครั้งแรกเมื่อวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ โดยมีราคาเปิดตัวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ และตัวต่อไปนะครับเป็น Oppo Reno สิบสอง ห้า จี นะครับผม เปิดตัวครั้งแรกนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ด้วยราคาเปิดตัวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และตัวที่ห้าของเรานะครับผม เป็น Honor สองร้อย ห้า จี นะครับผม เปิดตัวครั้งแรกนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ราคาเปิดตัวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ Xiaomi Redmi Note สิบสาม Pro ห้า จี นะครับ เปิดตัวครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ด้วยราคาเปิดตัวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท มาถึงตัวสุดท้ายนะครับผม Poco เอฟ หก นะครับ เปิดตัวครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม ราคาเปิดตัวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผม โดยทั้งหมดนี้นะครับ เป็นรุ่น ห้า จี ทั้งหมดเลยนะครับ สามารถรองรับการใช้งานโดยลำดับการเปิดตัวนะครับผมก็จะเรียงจากบนลงล่างนะครับ ตามที่ทุกคนได้เห็นในหน้าจอในตอนนี้นะครับผม มาในส่วนของหน้าจอนะครับ Realme สิบสอง Pro Plus ห้า จี นะครับผม มีขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้วนะครับ เป็นหน้าจอ AMOLED อัตรา refresh rate สูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์นะครับผม และความสว่างสูงสุดถึง หนึ่ พันสองร้อย nit นะครับ มาในส่วนของ Samsung Galaxy เอ ห้าสิบห้า นะครับผม ขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดหก นิ้วนะครับผม เป็นหน้าจอ Super AMOLED นะครับผม ซึ่งมีเฉพาะ Samsung เท่านั้นนะ โดยความละเอียดจะเป็น Full เอช ดี Plus นะครับ อัตรา refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ โดยความสว่างสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพัน nit มาในส่วนของ Infinix Zero สี่สิบ ห้า จี นะครับ โดยขนาดหน้าจอให้มาใหญ่นะครับ อยู่ที่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วนะครับผม ด้วยหน้าจอ AMOLED นะครับ รายละเอียดคือ Full เอช ดี Plus นะครับ อัตรา refresh rate หน้าจออยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์นะครับ ส่วนความสว่างหน้าจอสูงสุดถึง หนึ่งพันสามร้อย nit นะครับ Oppo Reno สิบสอง ห้า จี นะครับผม ขนาดอยู่ที่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วนะครับผม เป็นหน้าจอ AMOLED รายละเอียดสูงสุดถึง Full เอช ดี Plus นะครับ อัตรา refresh rate สูงสุดถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์นะครับ สามารถปรับระดับได้นะครับ โดยจะมีความสว่างหน้าจอสูงสุดถึง หนึ่งพันสามร้อย nit นะครับ และมีหน้าจอที่โค้งนะครับผม Honor สองศูนย์ศูนย์ ห้า จี นะครับ ขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้ว หน้าจอจะเป็น โอ แอล อี ดี นะครับผม ไม่ใช่ AMOLED นะครับ รายละเอียดจะเป็น Full เอช ดี Plus นะครับผม อัตรา refresh rate สูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์นะครับ สามารถปรับความสว่างสูงสุดได้ถึง สี่พัน nit Xiaomi Redmi Note สิบสาม Pro ห้า จี นะครับผม ขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้วนะครับ เป็นหน้าจอ AMOLED อัตรา refresh rate สูงสุดได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ และมีความสว่างสูงถึง หนึ่งพันแปดร้อย nit นะครับ Poco เอฟ หก มีขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้ว เป็นหน้าจอ Crystal โฟร์ AMOLED นะครับ โดยมีอัตรา refresh rate สูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์นะครับ โดยหน้าจอนี้จะเหมาะกับการเล่นเกมนะครับผม ซึ่งมีการปรับให้ภาพนะครับ smooth ยิ่งขึ้นนะครับ ความสว่างหน้าจอสูงสุดอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย nit นะครับ โดยจากช่อง Sponter จัดอันดับให้ก็คือเป็น Oppo Reno สิบสอง ห้า จี นะครับ เป็นมือถือที่หน้าจอดีที่สุดนะครับ เนื่องจากมีอัตรา refresh rate สูงสุดถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ และยังเป็นหน้าจอ AMOLED นะครับผม พอๆกับ Infinix Zero สี่สิบ ห้า จี นะครับผม เอาละครับ มาสู่ส่วนของระบบปฏิบัติการนะครับ โดย Realme สิบสอง Pro Plus ห้า จี นะครับผม จะครอบทับมาด้วย Realme ยู ไอ ห้า บวกด้วย Android สิบสี่ นะครับผม เป็น ซี พี ยู Snapdragon เจ็ด เอส Gen สอง นะครับผม ซึ่งเหมาะกับการเล่นเกมนะครับผม โดย จี พี ยู จะเป็น Adreno เจ็ดหนึ่งศูนย์ นะครับ หน่วยความจำจะให้มาอยู่ที่ แปด กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก นะครับ Samsung Galaxy เอ ห้าสิบห้า นะครับผม โดยระบบปฏิบัติการจะเป็น One ยู ไอ หกจุดหนึ่ง มาพร้อมกับ Android สิบสี่ นะครับผม ซี พี ยู จะเป็น Exynos หนึ่งสี่แปดศูนย์ นะครับผม ความเร็วอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า กิกะเฮิรตซ์นะครับผม มาด้วย จี พี ยู Samsung Xclipse นะครับผม ห้าสามศูนย์ นะครับ โดยแรมมาให้สูงสุดถึง สิบสอง กิกนะครับผม รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก สามารถรองรับ Micro เอส ดี card สูงสุดถึง หนึ่ง เทราไบต์นะครับ Infinix Zero สี่ศูนย์ ห้า จี เป็นระบบปฏิบัติการ เอ็ก โอ เอส หนึ่งสี่จุดห้า นะครับ บนพื้นฐานของ Android สิบสี่ นะครับ ซี พี ยู จะเป็น Dimensity แปดสองศูนย์ศูนย์ Ultra นะครับ สามจุดหนึ่ง โอ้โห ซึ่งก็ให้มาแรงเหมือนกันนะครับผม เหมาะสำหรับการเล่นเกมนะครับ โดย จี พี ยู จะเป็น Mali จี หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม ซี หก นะครับผม โดยแรมจะให้มา สิบสอง กิก รอม ห้าร้อยสิบสอง กิกนะครับผม โอ้โห ซึ่งให้รอมมาเยอะพอสมควรนะครับ ต่อไปนะครับ Oppo Reno หนึ่งสอง ห้า จี นะครับผม โดยระบบปฏิบัติการนะครับจะเป็น Color โอ เอส หนึ่งสี่จุดหนึ่ง นะครับ ครอบทับมาด้วยพื้นฐาน Android สิบสี่ นะครับผม ซี พี ยู จะเป็น MediaTek Dimensity เจ็ดสามศูนย์ศูนย์ Energy นะครับผม ซึ่งเป็น ซี พี ยู ที่ต้องบอกว่าเหมาะสำหรับใครที่ต้องการประหยัดพลังงานนะครับผม ซี พี ยู นี้เป็น ซี พี ยู ที่กินพลังงานน้อยนะครับผม และยังมีความเร็วนะครับ โดย จี พี ยู จะเป็น Mali จี หกหนึ่งห้า นะครับ เอ็ม ซี สอง นะครับผม โดยแรมให้มาสูงสุดถึง สิบสอง กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับ รองรับ Micro เอส ดี card สูงสุดถึง หนึ่ง เทราไบต์ Honor สองศูนย์ศูนย์ ห้า จี นะครับ ระบบปฏิบัติการจะเป็น Magic โอ เอส แปดจุดศูนย์ นะครับ มาบนพื้นฐานของ Android สิบสี่ นะครับผม ซึ่ง ซี พี ยู ก็จะเป็น Snapdragon เจ็ด Gen สาม นะครับผม อ่า โดย จี พี ยู จะเป็น Adreno เจ็ดสองศูนย์ นะครับผม โดยแรมให้มาสูงสุดถึง สิบสอง กิกนะครับผม รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับ Xiaomi Redmi Note สิบสาม Pro ห้า จี นะครับ เป็นระบบปฏิบัติการ MIUI สิบสี่ นะครับ บนพื้นฐาน Android สิบสาม นะครับผม ซึ่ง ซี พี ยู จะเป็น Snapdragon เจ็ด เอส Gen สอง นะครับผม โดย จี พี ยู จะเป็น Adreno จี พี ยู นะครับผม โดยแรมให้มาสูงสุดถึง สิบสอง กิกนะครับ และรอมนะครับ ห้าร้อยสิบสอง กิกนะครับ โอ้โห ก็ถือว่าให้มาเยอะพอสมควรเลยนะครับ Poco เอฟ หก เป็นระบบปฏิบัติการ MIUI สิบสี่ เหมือนเดิมนะครับผม มาบนพื้นฐานของ Android สิบสาม นะครับ โดย ซี พี ยู จะเป็น Snapdragon แปด เอส Gen สาม นะครับ โอ้โห ก็ถือว่าแรงเร็วพอสมควรนะครับผม ซี พี ยู นี้เล่นเกมก็สะดวกสบายนะครับ กราฟิกปล่อยสูงได้เลยนะครับผม โดย จี พี ยู นะครับผมจะเป็น Adreno จี พี ยู นะครับผม มี เอ ไอ ด้วยนะครับผม เป็น เอ ไอ Engine นะครับผม มีแรมอยู่ที่ สิบสอง กิก และรอม ห้าร้อยสิบสอง กิก โดยการจัดอันดับนะครับผมก็จะเป็น Poco เอฟ หก นะครับผม ซึ่งมี ซี พี ยู Snapdragon แปด เอส Gen สาม นะครับผม ซึ่งเป็นเรือธงล่าสุดนะครับผม และก็มีประสิทธิภาพสูงนะครับผม เหมาะสำหรับการเล่นเกมนะครับ ได้อย่างดีเลยนะครับ โดยต่อมานะครับก็จะเป็น Infinix Zero สี่สิบ ห้า จี นะครับผม โดยเป็น ซี พี ยู Dimensity แปดสองศูนย์ศูนย์ Ultra นะครับผม เป็น ซี พี ยู ระดับกลางถึงระดับสูงนะครับ มีประสิทธิภาพสูงมากนะครับผม สามารถเล่นเกมได้ดี และก็เหมาะสำหรับงานทั่วไปนะครับผม และลำดับที่สามนะครับผม ก็จะเป็น Xiaomi Redmi Note สิบสาม Pro ห้า จี นะครับผม ก็ต้องบอกว่า Xiaomi นี่ก็มาด้วย ซี พี ยู Snapdragon เจ็ด เอส Gen สอง นะครับผม เป็น ซี พี ยู ระดับกลางนะครับผม ที่มีความสมดุลและมีประสิทธิภาพนะครับผม ประหยัดพลังงานนะครับ เหมาะสำหรับการใช้งานทั่วไปและเล่นเกมนั่นเองนะครับ อ่ะต่อมานะครับ มาในส่วนของกล้องนะครับผม โดยแต่ละมือถือนั้นล้วนให้กล้องมาสวยกันทีเดียวนะครับผม แต่ว่าอาจจะเปรียบเทียบไม่ได้ชัดนะครับผม เพียงแค่เปรียบเทียบสเปคให้เห็นพอคร่าวๆนะครับผม อาจจะไม่ได้ลงลึกนะครับว่ากล้องไหนถ่ายสวยหรืออัดวิดีโอดีขนาดไหนนะครับผม เป็นแค่ข้อมูลคร่าวๆเองนะครับ โดยมาที่ตัวแรกนะครับผม Realme สิบสอง Pro Plus ห้า จี นะครับผม โดยมาในส่วนของกล้องหลังนะครับผม จะเป็นกล้องดิจิตอล ห้าสิบ ล้านพิกเซล บวกด้วย หกสิบสี่ ล้านพิกเซล และ แปด ล้านพิกเซลนะครับผม โดยรูรับแสงจะมีขนาดอยู่ที่ เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับ โดยกล้องหน้ามีความละเอียดอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ รูรับแสงขนาด เอฟ สองจุดสี่ นะครับ โดยต้องบอกว่าการบันทึกวิดีโอของกล้องหลังนั้นสามารถบันทึกได้ถึง โฟร์ เค หกสิบ frame rate นะครับผม และกล้องหน้าบันทึกได้เพียงแค่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate เท่านั้นนะครับ Samsung Galaxy เอ ห้าห้า นะครับผม มาในส่วนของกล้องก็คือจะมีกล้องหลังก็คือกล้อง ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับผม บวกด้วย สิบสอง ล้านพิกเซล และ ห้า พิกเซลนะครับ โดยมีรูรับแสงขนาด เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับ ส่วนกล้องหน้าก็จะมีรายละเอียดสูงสุดถึง สามสิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ รูรับแสงขนาด เอฟ สองจุดสอง นะครับ โดยสามารถบันทึกวิดีโอกล้องหลังได้สูงสุดถึง โฟร์ เค หกสิบ frame rate นะครับผม โดยกล้องหน้าก็สามารถบันทึกได้ โฟร์ เค เหมือนกันนะครับผม แต่ได้เพียงแค่ สามสิบ frame rate เท่านั้นนะครับ มาที่ Infinix Zero สี่สิบ ห้า จี นะครับ โดยกล้องหลังนะครับ มีรายละเอียดสูงสุดถึง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลนะครับผม และยังมีกล้อง Ultra Wide นะครับ ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับผม ขนาดรูรับแสงอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับ โดยกล้องหน้านะครับ มีรายละเอียดสูงสุดถึง ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ รูรับแสงอยู่ที่ สองจุดสี่ห้า นะครับ โดยกล้องหลังนะครับสามารถบันทึกวิดีโอ โฟร์ เค หกสิบ frame rate ได้นะครับผม ส่วนกล้องหน้าก็บันทึกได้เหมือนกันเลยนะครับผม ก็ถือว่าสุดมากนะครับในส่วนของกล้องนะครับ มาในส่วนของ Oppo Reno หนึ่งสอง ห้า จี นะครับผม โดยกล้องดิจิตอลนะครับเป็นกล้อง ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ บวกด้วย แปด ล้านพิกเซล และบวกด้วย สอง ล้านนะครับผม เป็นกล้องหลังนะครับ รูรับแสงขนาด เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับ มาในส่วนของกล้องหน้านะครับผม มีรายละเอียดสูงสุดถึง สามสิบสอง ล้านพิกเซลนะครับผม โดยรูรับแสงมีขนาดอยู่ที่ สองจุดศูนย์ นะครับ โดยกล้องหลังนั้นนะครับ สามารถบันทึกวิดีโอได้สูงสุดถึง โฟร์ เค หกสิบ frame rate นะครับ แต่ว่ากล้องหน้านั้นสามารถบันทึกได้เพียงแค่ โฟร์ เค เหมือนกันนะครับผม แต่ได้เพียงแค่ สามสิบ frame rate เท่านั้นนะครับ Honor สองศูนย์ศูนย์ ห้า จี นะครับผม โดยกล้องหลังนะครับผมจะเป็นกล้องหลัง สาม ตัวนะครับผม โดยมีขนาดอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ เป็นกล้องวายนะครับผม และกล้อง telephoto นะครับ ห้าสิบ ล้านพิกเซล และกล้อง ultra wide สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ โดยมีขนาดรูรับแสงอยู่ที่ เอฟ หนึ่งจุดเก้าห้า นะครับ กล้องหน้านะครับ มีรายละเอียดความชัดสูงสุดถึง ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ รูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดหนึ่ง นะครับ มาในส่วนของการบันทึกวิดีโอนะครับผม กล้องหลังสามารถบันทึกวิดีโอได้สูงสุดถึง โฟร์ เค หกสิบ frame rate นะครับ ส่วนกล้องหน้าสามารถบันทึกได้ โฟร์ เค เหมือนกันนะครับผม แต่ได้เพียงแค่ สามสิบ frame rate เท่านั้น Xiaomi Redmi Note สิบสาม Pro ห้า จี นะครับ โดย Xiaomi นะครับผม โดย Redmi Note สิบสาม Pro ห้า จี นะครับผม ก็มีกล้องหลังดิจิตอลนะครับ สอง ล้านพิกเซลนะครับ บวกด้วย แปด ล้านพิกเซล และ สอง ล้านพิกเซลนะครับ เป็นกล้อง macro นะครับ โดยรูรับแสงจะมีขนาดอยู่ที่ เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ โดยความละเอียดของกล้องหน้านั้นมีเพียงแค่ สิบหก ล้านพิกเซลนะครับ ซึ่งไปเน้นกล้องหลังนะครับผม โดยรูรับแสงมีขนาดอยู่ที่ เอฟ สองจุดศูนย์ นะครับ โดยวิดีโอกล้องหลังนะครับ สามารถบันทึกได้สูงสุดถึง โฟร์ เค สามสิบ frame rate เท่านั้นนะครับผม ส่วนวิดีโอกล้องหน้านะครับ สามารถบันทึก Full เอช ดี นะครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี frame rate นะครับ ได้เพียง สามสิบ frame rate ต่อวินาทีนะครับ มาในส่วนของตัวสุดท้ายนะครับ มาในส่วนของ Poco เอฟ หก นะครับผม โดยกล้องหลังนะครับจะเป็นกล้อง ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับผม เป็นกล้อง Sony นะครับผม มาด้วยกล้อง แปด ล้านพิกเซลนะครับผม รูรับแสงอยู่ที่ เอฟ หนึ่งจุดห้าเก้า นะครับ โดยกล้องหน้านะครับจะเป็นกล้อง ยี่สิบ ล้านพิกเซลนะครับผม รูรับแสงจะอยู่ที่ เอฟ สองจุดสอง นะครับ วิดีโอนั้นสามารถบันทึกวิดีโอได้ถึง โฟร์ เค หกสิบ frame rate นะครับ โดยกล้องหน้านะครับสามารถบันทึกวิดีโอได้เพียงแค่ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ frame rate นะครับ โดยจากการจัดอันดับนะครับผม ก็ทำให้ Xiaomi Redmi Note สิบสาม Pro ห้าจี นะครับ ขึ้นมาเป็นที่หนึ่งนะครับ ในส่วนของกล้องเรานะครับ มาในส่วนของแบตเตอรี่นะครับผม โดย Realme สิบสอง Pro Plus ห้าจี นะครับผม ให้แบตเตอรี่มาถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับผม โดยรองรับการชาร์จไว หกสิบเจ็ด วัตต์นะครับ และต่อไปนะครับก็เป็น Samsung Galaxy เอ ห้าห้า นะครับผม ให้มา ห้าพัน มิลลิแอมป์เหมือนกันนะครับผม แต่รองรับการชาร์จเร็วได้เพียงแค่ ยี่สิบห้า วัตต์เท่านั้นเองนะครับ Infinix Zero สี่สิบ ห้าจี นะครับผม แบตเตอรี่ให้มาสูงสุดถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับผม ชาร์จไว สี่สิบห้า วัตต์นะครับ ถือว่าเป็นระดับกลางๆนะครับผม สามารถชาร์จไร้สายได้ถึง ยี่สิบ วัตต์นะครับ Oppo Reno หนึ่งสอง ห้าจี นะครับผม แบตเตอรี่ให้มา ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับผม รองรับการชาร์จไวถึง แปดสิบ วัตต์นะครับ Honor สองศูนย์ศูนย์ ห้าจี นะครับผม ให้แบตเตอรี่มาสูงสุดถึง ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมป์นะครับผม รองรับการชาร์จไวได้ถึง หนึ่งร้อย วัตต์นะครับผม เป็น super charge นะครับผม โอ้โห ชาร์จได้เยอะมากนะครับผม ถึง หนึ่งร้อย วัตต์ ลำดับต่อไปนะครับผม Xiaomi Redmi Note สิบสาม Pro ห้าจี นะครับผม แบตเตอรี่ให้มาสูงสุดถึง ห้าพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์นะครับผม รองรับชาร์จไวถึง หกสิบเจ็ด วัตต์นะครับ Poco เอฟ หก แบตเตอรี่ให้มาสูงสุดถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับผม รองรับการชาร์จไวถึง เก้าสิบ วัตต์ เป็น turbo charge นะครับ โดยผลจากการจัดอันดับนะครับของแบตเตอรี่นะครับผม โดยเรียงจากความเร็วในการชาร์จนะครับผม มาในส่วนของตัวเครื่องนะครับ หรือบอดี้ของเรานะครับผม โดย Realme สิบสอง Pro Plus ห้าจี นะครับผม หน้าจอจะเป็นกระจกนะครับผม ส่วนกรอบจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ มาตรฐานกันน้ำกันฝุ่นถึง ไอ พี หกสิบห้า นะครับผม โดยตัวเครื่องมีน้ำหนักถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบหก กรัมนะครับ Samsung Galaxy เอ ห้าห้า นะครับ หน้าจอจะเป็นกระจก Gorilla Glass Victus นะครับผม เป็นกรอบอลูมิเนียมนะครับ ด้านหลังจะเป็นกระจก Gorilla Glass นะครับผม กันน้ำกันฝุ่นได้ถึง ไอ พี หกสิบเจ็ด นะครับผม ยิ่ง ไอ พี สูงยิ่งกันได้ดีนะครับ โดยตัวเครื่องจะมีน้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยสิบสาม กรัมนะครับ Infinix Zero สี่สิบ ห้าจี นะครับผม หน้าจอจะเป็น Corning Gorilla Glass ไฟว์ นะครับผม ฝาหลังทำมาจากพลาสติก การกันน้ำกันฝุ่นนั้นสูงสุดถึง ไอ พี ห้าสิบสี่ นะครับผม โดยน้ำหนักของตัวเครื่องจะอยู่ที่ หนึ่ง ร้อยเก้าสิบห้า กรัม มาในส่วนของ Oppo Reno สิบสอง ห้าจี นะครับ หน้าจอจะเป็นกระจก Corning นะครับ Gorilla Glass เซเว่น ไอ นะครับผม เป็นกรอบพลาสติกมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกสิบห้า นะครับผม โดยตัวเครื่องมีน้ำหนักถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กรัม Honor สองศูนย์ศูนย์ ห้าจี นะครับ โดยหน้าจอจะเป็นกระจกอลูมิโนซิลิเกตนะครับผม กรอบจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ โดยตัวเครื่องมีน้ำหนักสูงสุดถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด กรัม Xiaomi Redmi Note สิบสาม Pro ห้าจี นะครับ โดยหน้าจอจะเป็นกระจก Gorilla Glass Victus นะครับผม เป็นกรอบอลูมิเนียม รองรับมาตรฐาน ไอ พี ห้าสี่ โดยตัวเครื่องนะครับมีน้ำหนักเพียงแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด กรัม Poco เอฟ หก นะครับ หน้าจอจะเป็น Gorilla Glass Victus นะครับผม โดยด้านหลังจะเป็นพลาสติกนะครับผม กันน้ำกันฝุ่นถึง ไอ พี หกสิบสี่ นะครับ โดยตัวเครื่องมีน้ำหนักเพียงแค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า กรัม ตัวนี้นะครับก็จะเป็นการจัดอันดับนะครับผม กันน้ำกันฝุ่นอยู่ที่ระดับไหนนะครับผม เรียงจากระดับที่กันได้มากที่สุดไปยังระดับที่น้อยที่สุดนะครับ มาในส่วนของราคาล่าสุดนะครับผม ว่ามือถือรุ่นไหนจะมีราคาที่คุ้มที่สุดในตอนนี้นะครับ มากันที่ Realme สิบสอง Pro Plus ห้าจี นะครับ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ โดยราคาล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับผม ถ้าเป็นร้าน Official Store ราคาลดมาถึง หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ Samsung Galaxy เอ ห้าห้า นะครับ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ โดยราคาล่าสุดนะครับลดเหลือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผม ถ้าเป็นร้าน Official Store แล้วก็ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ Infinix Zero สี่ศูนย์ ห้าจี นะครับ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ โดยราคาล่าสุดนะครับผมยังเป็นราคาเดิมอยู่นะครับผม ซึ่งก็เพิ่งเปิดตัวเมื่อเดือนที่แล้วนะครับผม โดยถ้าเป็นร้าน Official Store ก็ยังราคาเหมือนเดิมนะครับ หรือบางร้านอาจจะลดลงมาบ้างนะครับ Oppo Reno สิบสอง ห้าจี นะครับ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ โดยราคาล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ โดยร้าน Official Store ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท Honor สองศูนย์ศูนย์ ห้าจี ราคาเปิดตัวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท โดยราคาล่าสุดนะครับลดเหลือ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ โดยร้าน Official Store นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท Xiaomi Redmi Note สิบสาม Pro ห้าจี นะครับ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท โดยราคาล่าสุดนะครับอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าเป็นร้าน Official Store นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท Poco เอฟ หก ราคาเปิดตัวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท โดยราคาล่าสุดนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับ ถ้าเป็นร้าน Official Store นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เอาละครับ ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับผมที่รับชมคลิปเปรียบเทียบมือถือราคาไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จนจบในวันนี้นะครับผม ถ้าใครสนใจก็ไปจัดกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวทางช่องของเรานะครับจะแปะลิงก์ร้าน Official Store ไว้ให้นะครับผม ถ้าคนไหนถูกใจคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจมือถืออยากดูว่ามือถือแต่รุ่นถ้าเอามาเปรียบเทียบกันแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ พี่ๆคนไหนที่ดูแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับผมอ่าอย่างน้อยก็เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ รู้สึกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ผ่านมานะครับ จะดูอย่างเดียวนะครับผม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารนะครับ พี่ก็ขอวอนนิดนึงนะครับ กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ แล้วจะได้เจอคลิปดีๆแบบนี้อีกต่อไปนะครับผม ถ้าคนไหนสนใจหรืออยากสอบถามอะไรก็คอมเมนต์ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ